สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกตามเคยละค่ะ คนมักเห็ดละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็ถามว่าเห็ดอันนี้เอาไปเฮ็ดอีหยังกินค่อยแซ่บ ว่าซั่นว่า หั้นเฮาสิไปแกงอีสานก็แซ่บคือกันเด้อค่ะ ขอบอก อันส่วนตัวเอาไปเฮ็ดใส่หมกหน่อไม้ หมกหม้อนะคะ แซ่บค่ะ หมกใส่กับหมกหน่อไม้นะเนาะ แล้วก็เอาไปใส่แกงหน่อไม้ปกติก็แซ่บคือกัน อันเห็ดอันนี้เพิ่นมีรสชาติจั่งใดวะติ มันก็ <laughs> บอกบ่ถูกหรอกค่ะ เพราะว่ามันก็บ่ได้มีรสชาติเด่นนะคะ แต่ว่า texture อีหยังของเพิ่นเนี่ยจะกรุบๆ คือจั่งอันน่องงัวเอ้ย แต่ว่าก็บ่เคยกินเด้อค่ะน่องงัว แต่ว่าพี่สาวเพิ่นบอกแล้วหน้าตามันก็จะเหนียวงุบกรุบกรุบกรุบจั่งซี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่มันก็บ่ได้เหนียวคักค่ะ เวลาแกงแล้วมันก็สิเป็นเหนียวๆหน่อยๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันจะบ่เละๆนะ มันก็จะกรุบๆนะคะ แต่ขาเพิ่นก็จะเหนียวนิดนึงอะไรจั่งซี้ค่ะ บางคลิปเฮาเวลาลงไปจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ เวลาเก็บก็จะบอกว่า เออ เห็ดอันเนี้ยเวลาเฮาเหยียบแล้ว ถึงเหยียบมันแตก มันก็ยังโตขึ้นได้อีก แม่นอีหลีค่ะ มันโตขึ้นได้อีกอีหลีค่ะ แต่ว่าพี่น้องก็คงจะเห็นว่า เอ้า มันโตได้อีกก็แสดงว่าดอกมันคงจะเหนียวมากแม่นบ่ค่ะ เอาจริงๆ มันบ่ได้เหนียวมากเด้อค่ะ มันแตก แต่ว่ามันทนอะค่ะ บ่รู้คือกัน มันทนมากเลย ขนาดเฮาปาดมาแล้ว ครึ่งดอกแล้ว มันก็โตขึ้นได้อีก จนโตจนมันแก่เลยจั่งซั้นล่ะค่ะ เห็ดอันนี้สุดยอดมาก ก็คือแบบถ้าเป็นเห็ดบ้านเฮา เฮาไปซุนดอกน้อยดอกหยังแล้ว มันก็สิบ่ขึ้นแม่นบ่ค่ะ อันนี้มันก็เป็นแค่บางดอกเท่านั้น แต่ว่าส่วนมากที่เห็นนะ คือเหยียบแล้วมันก็บ่ตายเลยเด้ พ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่ฝ่อบ่หยังแล้วเด้ มันก็อยู่ของมันจั่งซั้นล่ะค่ะ
ก่อนหน้านี้ Yenly ก็บอกว่าเห็ดนี่เขา ตัวเองนี่ชอบเอาไปแกงไปหมกหม้อเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่ามาเบิ่งว่าฝรั่งเขามักเห็ดอีหยังวะติ พี่น้องจ๋า ฝรั่งเขา
ก็จะเอาไปทำซอสสปาเกตตี้เอย ซอสเห็ดเอย ซุปเห็ดอะไรอย่างนี้นะคะ เอาไปใส่หน้าพิซซ่าก็ได้ บัดนี้มื้อนี้ได้กินอาหารที่แบบว่า โอ้ แฟนเอาไปที่ทำงาน เอาเห็ดไปให้คนทำอาหาร ที่เขาทำให้พนักงานเป็น 100 200 คน 300 คน อะไรจั่งซี้แหละค่ะ เขาเฮ็ดหลายๆนะคะ บัดนี้เขาเอาไปเฮ็ดแมคโครนีใส่ แมคโครนีชีสใส่เห็ด morel พี่น้องเอ้ย บัดนี้แฟนถือมาให้ อู้ แซ่บอีหลีค่ะ เขาเฮ็ดอาหารแซ่บอยู่แล้วไง ยิ่งแต่ได้เห็ดตัวนี้ลงไปอีก พ่อแม่พี่น้องค่ะ หอมค่ะ เขาเฮ็ดออกมาได้อร่อยมาก มิน่าล่ะ ว่าฝรั่งเป็นหยังเขาคือมักแท้ เขาเฮ็ดอาหารของเขาแซ่บอยู่แล้วแม่นบ่ ยิ่งแต่เห็ดอันนี้นะพี่น้องค่ะ มันบ่ได้หาง่ายๆ มันเป็นพิเศษ เป็นปีหนึ่งมีเทื่อเดียว และการฤดูการเก็บก็บ่ได้โดนค่ะ ออกอย่างเต็มที่ 3 อาทิตย์ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อย่างมากก็ต่อไปก็จะหาบ่เห็นแล้วค่ะ เพราะว่าหญ้าก็เริ่มจะเกิดแน่ อุ้ย แต่ว่าปีนี้หนักกว่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ทันได้หาเลย รกแล้วค่ะ จะหาเห็ดยากมาก แต่ดีที่สุด เฮาติดตามเห็ดอยู่ตลอด เราก็เลยได้เก็บนะจ๊ะ นี่ดูสิ เมื่อกี้เด็ดมา นี่อีกดอกหนึ่ง คัก งามคัก งามอีกแล้ว ต่อๆ กันเลย
ค่ะ อยากจะบอกว่าเห็ดอันนี้บ่แม่นว่าหาเจอง่ายๆ เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ต้องใช้เวลาประมาณปี 2 ปี ค่อยจะได้เจอจุดที่แบบว่าหลายแบบนี้นะคะ
ใหญ่มาก
บัดนี้จะบอกให้ฟังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กว่าสิมาพ้อเห็ดจุดนี้ โอ้ย ข้อยก็ใช้เวลาโดนเติบเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตอนแรกๆ นะ ไปเห็นแต่ชนิดดอกน้อยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็ไปนำพี่สาวเนาะ ไปแล้วพากันเห็นดอกน้อยก็พากันนั่งจ้องเก็บเอาว่าซั่น ว่าซั่นว่าดีใจ อู้ย เจอเห็ด morel ว่าซั่นว่า เพราะว่ามันจะมีชนิดเห็ดดอกน้อยใหญ่สุดมันเท่านิ้วก้อยจั่งซี้นะคะ แต่ว่ามีฝรั่งกลุ่มหนึ่งเพิ่นย่างผ่านเฮาไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ฟ้าวไป อันเห็นเฮานั่งอยู่นั่นนะ นั่งเก็บอยู่ เฮาก็บอกว่า อันก็คุยกันกับพี่สาวบอกว่า อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังเด้อพี่ เฮาเห็นเห็ด อุ้ย ให้ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป เพิ่นนะ ที่ไหนได้พ่อแม่พี่น้อง เขาแล่นไปตรงนี้ล่ะค่ะ หม่องนี้ล่ะค่ะ หม่องข้อยเก็บอยู่เนี่ย เขาไปเอาดอกใหญ่ๆ นะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ละเงือดเจ้าของไปนั่งออนซอนแต่ดอกน้อยๆ ก็เบิดคำเว้าค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แตกๆ ก็ยังจะโตอยู่ ไปนี่แหละ เป็นเชื้อต่อไป นั่นค่ะพี่น้องจ้ะ ดอกใหญ่ลักออก ว้าย สุดยอด เห็นบ่ เพิ่นงอ เพิ่นดันออกมาบ่ได้
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ดอกที่เห็นหว่างหั้นนะก็เป็นเห็ดที่แบบว่าใหญ่เต็มที่เนาะค่ะเนาะ ดอกสีเหลืองๆ แต่นี่คือเห็ดนี่เป็นพันธุ์อีกชนิดหนึ่ง ก็คือคล้ายๆ แบบว่าชนิดเดียวกันล่ะค่ะ แต่ว่ามันจะรูปทรงแบบใหญ่บ่เท่ากันจ้ะ อันนี้ออกจะทรงสีเทาสีเกรย์แน่ค่ะ แต่ว่าอันก่อนหน้านั้นน่ะจะเป็นสีเหลืองค่ะ เวลาเพิ่นใหญ่ เพิ่นใหญ่อีหลีค่ะ แต่อันนี้เพิ่นก็ใหญ่ได้คือกัน แต่ว่าบ่ได้ใหญ่คือดอกสีเหลืองนะคะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็สวยค่ะ เวลาเพิ่นเต็มที่เพิ่นก็สวยคือกันจ้ะ เนี่ยค่ะ ดอกสีเหลืองเพิ่นจะแบบนี้ค่ะ เพิ่นจะใหญ่กว่าสีเมื่อกี้ค่ะ อันดอกเมื่อกี้สีเกรย์เพิ่นก็สิยาวๆ แหลมๆ เด้ อันนี้เพิ่นก็สิแบบอ้วนๆ ตุ๊ปุ มันเป็นเห็ดอัน yellow morel นะคะพ่อแม่พี่น้อง มันมีเกรย์แล้วก็แบล็กเนาะ ส่วนมาก black morel เพิ่นจะขึ้นอยู่กับอันต้นสนจ้ะ มีคนถามว่าเห็ด morel มันออกอยู่บ่เมืองไทยบ้านเฮาจั่งซี้นะ มันมีบ่ว่าซั่นว่า อาจจะมีเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ทางเขาทางเหนือจั่งซี้ อากาศเย็นจั่งซี้ล่ะค่ะ และต้นไม้พุ่มไม้ที่มันขึ้นอยู่นำแบบเห็ดนี่มันจะเลือกต้นไม้ขึ้นเนาะ อาจจะมีเหมือนกันจ้ะ เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ เพิ่นบอกว่าอยู่เมืองไทยเป็นเห็ดขึ้นชื่อว่ามีพิษจ้ะ แต่ว่าในอเมริกาเห็ดตัวนี้ไม่ได้ขึ้นชื่อว่ามีพิษเนาะ เขาขายกัน เขาซื้อกันกินกันในร้านอาหารก็มีค่ะ เขานิยมกันค่ะใน แถบยุโรปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า สวัสดีจ้า